สวัสดีครับ ผมใหม่กิติเทพจริงจิตนะครับ partner และผู้อำนวยการฝ่ายปฏิบัติการของบริษัท Intellectual Design Group จำกัด หรือว่า ไอ ดี จี นะครับ ผู้ให้บริการด้านทรัพย์สินทางปัญญาและนวัตกรรมครบวงจรครับ ในโลกปัจจุบันที่ไอเดียและนวัตกรรมเป็นสิ่งสำคัญในการขับเคลื่อนโลกให้หมุนไปข้างหน้า มีนวัตกรรมใหม่เกิดขึ้นตลอดเวลา พร้อมกับสิ่งต่างๆรอบตัวที่เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว พร้อมการแข่งขันที่ดุเดือดในโลกธุรกิจ สิ่งที่ทำให้ธุรกิจขนาดเล็ก บริษัท หรือสตาร์ทอัพเกิดใหม่อยู่รอดได้ล้วนเกิดจากไอเดีย นวัตกรรม และเทคโนโลยีที่สดใหม่ เพื่อตอบสนองต่อความต้องการของตลาด แต่หากไอเดีย นวัตกรรม และเทคโนโลยีเหล่านี้ปราศจากการบริหารจัดการทรัพย์สินทางปัญญาที่เหมาะสม ถูกต้อง และมีเป้าหมายชัดเจนแล้ว การแข่งขันกับคู่แข่งขนาดใหญ่ หรือผู้ที่มีทรัพยากรมากกว่า อาจนำไปสู่การที่ไอเดีย นวัตกรรม และเทคโนโลยีเหล่านั้นถูกก๊อปปี้ และสุดท้ายก็นำไปสู่ความล้มเหลวของไอเดีย นวัตกรรม และเทคโนโลยีเหล่านั้นได้อย่างง่ายดาย หรือคงจะไม่มีนักวิจัยคนใดที่ยินดีกับการที่งานวิจัยของตนที่ใช้ความรู้ ความสามารถที่สั่งสมมา ใช้แรงใช้เวลาในการวิจัยและพัฒนา และสุดท้ายงานวิจัยและพัฒนาเหล่านั้น ถูกนำไปใช้หาผลประโยชน์ในเชิงพาณิชย์ โดยตนเองไม่ได้รับแม้กระทั่งเครดิตด้วยซ้ำ การมีระบบการบริหารจัดการทรัพย์สินทางปัญญาที่ดี จะช่วยทำให้นักวิจัยไม่ต้องประสบกับปัญหาเหล่านี้ และได้รับประโยชน์อันเกิดจากผลงานวิจัยของตนได้อย่างแท้จริงครับ วิดีโอนี้จะทำขึ้นโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ โดยจะพาทุกท่านไปรู้จักกับโลกแห่งทรัพย์สินทางปัญญา ได้เห็นภาพว่าเหตุใดทรัพย์สินทางปัญญาจึงเป็นเรื่องที่สำคัญ และสามารถเข้าใจภาพรวมของกลไกในการบริหารจัดการทรัพย์สินทางปัญญาที่เหมาะสมได้ เพื่อให้สามารถนำความรู้เหล่านี้ไปต่อยอด วางแผนกลยุทธ์ และสามารถใช้ประโยชน์จากทรัพย์สินทางปัญญาที่พัฒนาขึ้น จากงานวิจัยและพัฒนาได้อย่างสูงสุดนะครับ และจะช่วยให้นักวิจัยทุกท่านสามารถปกป้องทรัพย์สินที่มีค่ามากที่สุดของตนเองได้อย่างมีประสิทธิภาพอีกด้วย ถ้าเรามีงานวิจัยที่พัฒนาจนเกิดเป็นผลิตภัณฑ์ หรือกระบวนการบางอย่างขึ้นมาได้ แล้วงานนั้นไม่มีตลาดหรือคนที่สนใจเลย งานนั้นก็คงจะไม่มีใครก๊อปปี้แน่ๆนะครับ หากเป็นอย่างนั้นแล้วนักวิจัยเองก็อาจจะไม่จำเป็นต้องสนใจเรื่องทรัพย์สินทางปัญญาแต่อย่างใด แต่หากงานวิจัยที่เราวิจัยและพัฒนาขึ้น เป็นงานที่สร้างคุณค่าให้กับใครสักคนหนึ่ง หรือได้รับความสนใจจากคนอื่นเป็นอย่างมาก แต่เราไม่สนใจเรื่องของทรัพย์สินทางปัญญาเลย ไม่นานนักคงมีคนทำตามผลิตภัณฑ์หรือกระบวนการของเราอย่างแน่นอนนะครับ หากมองถึงการสร้างประโยชน์ในเชิงพาณิชย์แล้ว หากมีของที่เหมือนกันจำนวนมากในตลาด สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ สินค้าเหล่านั้นสุดท้ายจะต้องสู้กันหรือแข่งขันกันด้วยงบประมาณด้านการตลาด หรือการกำหนดราคาที่ต่ำลงไปเรื่อยๆ มีแต่จะทำให้เจ้าของผลงานที่เป็นคนคิดค้นงานนั้นขึ้น ได้รับผลประโยชน์น้อยลง และสุดท้ายก็ไม่สามารถอยู่รอดได้ในตลาดอย่างยั่งยืนนะครับ แต่หากมองแค่จากมุมของนักวิจัยอย่างเดียว ที่ไม่ได้คิดจะทำธุรกิจอะไรก็ตาม งานของท่านก็คงไม่ได้รับความสนใจ เพราะหากมีคนก๊อปปี้งานของท่านไปแล้ว ก็คงจะมีตัวเลือกอื่นๆมากมายให้เลือกในตลาดเต็มไปหมดนะครับ แต่หากงานวิจัยของเราเป็นงานที่ดี เป็นที่ต้องการของตลาด พร้อมกับมีทรัพย์สินทางปัญญาที่เข้มแข็งในเชิงธุรกิจ เราจะมีอำนาจในการแข่งขันที่เด็ดขาด และยากที่ใครจะเข้ามาแข่งขันได้ และหากมองในด้านการวิจัยและพัฒนาแล้ว งานวิจัยของท่านจะกลายเป็นเพียงตัวเลือกเดียวในตลาดเท่านั้น เพื่อให้เรื่องดังกล่าวใกล้ตัวมากยิ่งขึ้นนะครับ ถ้านักวิจัยที่กำลังดูวิดีโอนี้อยู่ เกิดตีพิมพ์ผลงานวิจัยออกไป เอางานที่พัฒนาต้นแบบ และไปออกแสดงในงานแสดงวิจัย หรืออีเวนต์ต่างๆ เอางานออกไปประกวดผลงานนวัตกรรมอย่างต่อเนื่อง หรือหากจะเอางานนี้spin off ด้วยกลไกของหน่วยงาน เพื่อตั้งเป็นสตาร์ทอัพหรือบริษัท และท่านไป pitching เพื่อจะระดมทุน หรือไปขอทุนมาเพื่อพัฒนาเป็นต้นแบบออกมาทดลองในตลาด พอรู้ตัวอีกทีงานเหล่านั้นก็มีคนผลิตขายหรือทำเหมือนกับงานของท่านเป๊ะๆหรือมีคนเอาไอเดียนี้ไปพัฒนาต่อหรือออกมาแข่งขันแล้ว ความรู้สึกเหล่านี้คงไม่ดีแน่กับผู้ที่พัฒนางานเหล่านั้นขึ้นมานะครับ เหตุการณ์นี้จะไม่เกิดขึ้นถ้าท่านเริ่มต้นใส่ใจเรื่อง IP ตั้งแต่วันนี้นะครับ เมื่อเราพูดถึงทรัพย์สินทางปัญญาเรามักจะนึกถึงคำว่าลิขสิทธิ์ก่อน แต่ในความเป็นจริงแล้วทรัพย์สินทางปัญญานั้นแบ่งออกเป็นหลายประเภท และไม่ได้มีแค่เพียงเรื่องของลิขสิทธิ์แต่เพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ โดยตามนิยามขององค์กรทรัพย์สินทางปัญญาแห่งโลก ได้ให้นิยามไว้ว่าทรัพย์สินทางปัญญาหรือ intellectual property เดี๋ยวเราอาจจะเรียกสั้นๆว่า IP นะครับ หมายถึงสิ่งที่สร้างสรรค์ขึ้นจากจิตใจ ไม่ว่าจะอยู่ในรูปแบบของสิ่งประดิษฐ์ งานเขียน งานศิลปะ สัญลักษณ์ ชื่อและภาพต่างๆ ที่ถูกใช้ในเชิงพาณิชย์ โดยทรัพย์สินทางปัญญาจะต้องได้รับความคุ้มครองตามกฎหมาย ดังเช่นกฎหมายสิทธิบัตร กฎหมายลิขสิทธิ์ กฎหมายเครื่องหมายการค้า หรือกฎหมายความลับทางการค้าเป็นต้นครับ วันนี้เราจะเริ่มจากการทำความรู้จักกับทรัพย์สินทางปัญญาแต่ละประเภท ที่เราพบกันบ่อยๆก่อนนะครับ โดยเราจะมาเริ่มกันจากลิขสิทธิ์ ลิขสิทธิ์เป็นการใช้คุ้มครองผลงานสร้างสรรค์ โดยในประเทศไทยจะคุ้มครองงานด้านวรรณกรรม นาฏกรรม ดนตรีกรรม ศิลปกรรม ภาพยนตร์ งานแพร่เสียงแพร่ภาพ สิ่งที่บันทึกเสียง โสตทัศนวัสดุ และงานอื่นใดในแผนกวรรณคดีวิทยาศาสตร์ หรือแผนกศิลปะนะครับ โดยงานศิลปกรรมจะแบ่งออกเป็นงานจิตรกรรม ประติมากรรม ภาพพิมพ์ งานสถาปัตยกรรม งานภาพถ่าย งานภาพประกอบ และงานศิลปะประยุกต์นะครับ โดยงานดังกล่าวจะต้องเป็นงานที่สร้างสรรค์ขึ้นด้วยตนเอง หรือมี originality ในผลงานเท่านั้น โดยเจ้าของงานลิขสิทธิ์จะมีสิทธิ์เพียงผู้เดียวในการทำซ้ำ ตัดแปลงผลงาน เผยแพร่ผลงานต่อสาธารณชน ให้เช่าต้นฉบับ หรือสำเนาของงานนั้น รวมทั้งการจัดการใช้ประโยชน์ที่เกิดขึ้นจากผลงานลิขสิทธิ์นั้นสำหรับนักวิจัยทั่วไปนะครับ งานลิขสิทธิ์จะเกี่ยวข้องกับงานด้านต่างๆ เช่นงานเขียน สื่อต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับงานวิจัยที่เกิดขึ้นจากความสร้างสรรค์ รวมไปถึง source code ในการพัฒนางานด้านซอฟต์แวร์ด้วย โดยสำหรับงานลิขสิทธิ์ทั่วไปนะครับ จะมีอายุของลิขสิทธิ์ตลอดอายุของเจ้าของผลงานนะครับ แล้วก็บวกไปอีก ห้าสิบ ปี หลังจากที่เจ้าของผลงานนั้นเสียชีวิตแล้วนะครับ กรณีเจ้าของงานเป็นนิติบุคคล งานลิขสิทธิ์จะมีอายุเพียง ห้าสิบ ปีเท่านั้น นับตั้งแต่สร้างสรรค์ผลงานนั้นขึ้นนะครับ โดยงานลิขสิทธิ์ไม่จำเป็นจะต้องยื่นจดทะเบียนต่อกรมทรัพย์สินทางปัญญา เนื่องจากผลงานจะได้รับการคุ้มครองตามกฎหมายลิขสิทธิ์ทันทีนับแต่วันที่สร้างสรรค์ผลงานนั้นเสร็จสิ้น เมื่อสิ้นอายุของผลงานลิขสิทธิ์แล้ว จะถือว่าผลงานนั้นตกเป็นของสาธารณชนทั่วไปทันทีนะครับ ทรัพย์สินทางปัญญาอีกประเภทหนึ่งที่สำคัญอย่างมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับภาคธุรกิจ หรือนักวิจัยที่อาจจะกลายเป็นสตาร์ทอัพหรือเป็นบริษัทชื่อดังในอนาคต เนื่องจากทรัพย์สินทางปัญญาประเภทนี้จะสามารถสร้างมูลค่า และส่งผลต่อการทำการตลาดอย่างมาก ก็คือเรื่องของเครื่องหมายการค้านะครับ ซึ่งในความเข้าใจของคนทั่วไปคือสิ่งที่เราเรียกกันว่าโลโก้ ชื่อแบรนด์ ตราสินค้าหรือยี่ห้อนั่นเองนะครับ โดยเครื่องหมายการค้าใช้คุ้มครองภาพถ่าย ภาพวาด ภาพประดิษฐ์ ตรา ชื่อ คำ ตัวเลข ลายมือชื่อ กลุ่มสี รวมไปถึงเสียงด้วยนะครับ ซึ่งต้องใช้เพื่อสร้างความแตกต่างให้กับสินค้าหรือบริการของเรานะครับ ว่าแตกต่างจากของบุคคลอื่นอย่างไร โดยการจดทะเบียนเครื่องหมายการค้าต้องดำเนินการยื่นจดทะเบียนที่กรมทรัพย์สินทางปัญญา โดยระบุว่าเครื่องหมายดังกล่าวใช้กับสินค้าหรือบริการประเภทใดบ้าง โดยเครื่องหมายนั้นจะต้องไม่เหมือนคล้ายกับเครื่องหมายที่มีการจดทะเบียนไว้แล้วนะครับ พร้อมทั้งต้องมีลักษณะบ่งเฉพาะ โดยไม่สื่อถึงตัวสินค้าและบริการของเราโดยตรง และเครื่องหมายนั้นจะต้องไม่ต้องห้ามตามกฎหมาย ซึ่งเครื่องหมายการค้าจะมีอายุการคุ้มครอง สิบ ปีนะครับ และสามารถต่ออายุได้ต่อเนื่อง เจ้าของเครื่องหมายการค้านั้น จะมีสิทธิ์แต่เพียงผู้เดียวที่จะใช้เครื่องหมายการค้านั้น กับสินค้าหรือบริการที่ได้จดทะเบียนไว้ดำเนินคดีอาญาแก่ผู้ที่ละเมิดเครื่องหมายการค้า ซึ่งปลอมหรือเลียนเครื่องหมาย รวมทั้งจำหน่ายสินค้าปลอมหรือเลียนเครื่องหมายการค้าของเราได้นะครับ ทรัพย์สินทางปัญญาอีกประเภทหนึ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับนักวิจัยที่ทุกคนควรทราบนะครับ เนื่องจากเกี่ยวข้องกับงานวิจัยและพัฒนามากที่สุด ซึ่งก็คือเรื่องของสิทธิบัตรนั่นเอง โดยสิทธิบัตรคือเอกสารที่ให้สิทธิ์แต่เพียงผู้เดียวแก่เจ้าของสิทธิ์ เพื่อป้องกันไม่ให้ผู้อื่นผลิต ใช้ ขาย มีไว้เพื่อขาย เสนอขาย หรือนำเข้าการประดิษฐ์ หรือการออกแบบผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการจดทะเบียนสิทธิบัตรแล้ว โดยในประเทศไทยนะครับ จะแบ่งสิทธิบัตรออกเป็นสามประเภทด้วยกันนะครับ ได้แก่สิทธิบัตรการประดิษฐ์ อนุสิทธิบัตร และสิทธิบัตรการออกแบบผลิตภัณฑ์ครับ สิทธิบัตรนะครับจะต้องยื่นจดทะเบียนกับกรมทรัพย์สินทางปัญญา และสิทธิบัตรจะให้การคุ้มครองเฉพาะในประเทศที่ได้รับการจดทะเบียนแล้วเท่านั้นนะครับ หากต้องการขอรับความคุ้มครองในต่างประเทศ จะต้องยื่นขอรับความคุ้มครองในประเทศนั้นๆด้วย ประเภทแรกของสิทธิบัตรที่เราจะทำความรู้จักกันนะครับ ก็คือสิทธิบัตรออกแบบผลิตภัณฑ์ โดยสิทธิบัตรการออกแบบผลิตภัณฑ์นั้นใช้คุ้มครองแบบผลิตภัณฑ์ ซึ่งหมายถึงรูปร่างของแบบผลิตภัณฑ์ หรือองค์ประกอบของลวดลาย หรือสีของแบบผลิตภัณฑ์ อันมีลักษณะพิเศษสำหรับผลิตภัณฑ์ ซึ่งสามารถใช้ได้กับทั้งผลิตภัณฑ์ในเชิงอุตสาหกรรมรวมทั้งหัตถกรรมด้วยครับ โดยสิทธิบัตรออกแบบผลิตภัณฑ์นั้นต้องเป็นการออกแบบที่ใหม่ เมื่อเทียบกับแบบผลิตภัณฑ์อื่นๆทั่วโลก และเน้นไปที่การให้ความคุ้มครองในส่วนของรูปร่าง รูปทรง หรือลวดลายภายนอกเป็นสำคัญเท่านั้นครับ โดยผู้ที่พัฒนางานวิจัยหากได้ผลงานออกมา เป็นสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ โดยมีองค์ประกอบภายนอกที่โดดเด่น สามารถขอรับความคุ้มครองในส่วนของรูปร่างดังกล่าวได้ โดยอาจจะเหมาะกับงานด้านการออกแบบ ดังเช่นงานในกลุ่มแฟชั่น เฟอร์นิเจอร์ บรรจุภัณฑ์ เครื่องประดับ หรืออุปกรณ์อื่นๆที่ภายนอกมีความโดดเด่นนะครับ โดยผู้ที่ต้องการขอรับความคุ้มครองต้องยื่นขอรับความคุ้มครองต่อกรมทรัพย์สินทางปัญญา โดยต้องเตรียมภาพเขียนแสดงรูปร่าง รูปทรง หรือลวดลาย เจ็ดด้าน เจ็ดมุมนะครับ ได้แก่ด้านบน ล่าง ซ้าย ขวา หน้าหลัง และภาพในลักษณะของไอโซเมตริก หรือจะใช้ภาพถ่ายที่มีความชัดเจนก็ได้เช่นกันครับ โดยสิทธิบัตรออกแบบจะมีผลการคุ้มครองเป็นระยะเวลา สิบ ปี นับแต่วันที่ยื่น เมื่อสิ้นอายุแล้วงานดังกล่าวจะตกเป็นของสาธารณชนทั่วไปครับ อีกสองประเภทที่สำคัญอย่างมากสำหรับนักวิจัย เพราะโดยมากแล้วงานวิจัยและพัฒนานั้นมักจะได้ผลงานที่เป็นกระบวนการหรืออุปกรณ์ ที่มีประโยชน์และเน้นไปที่ฟังก์ชัน หรือประโยชน์ในเชิงการทำงาน หรือการใช้งานเป็นหลัก ก็คือสิทธิบัตรการประดิษฐ์และอนุสิทธิบัตร ซึ่งใช้ในการคุ้มครองการประดิษฐ์นะครับ โดยการประดิษฐ์นะครับ หมายถึงการคิดค้นหรือคิดทำขึ้น อันเป็นผลให้ได้มาซึ่งผลิตภัณฑ์หรือกรรมวิธีใดขึ้นใหม่ หรือการกระทำใดๆที่ทำให้ดีขึ้น ซึ่งผลิตภัณฑ์หรือกรรมวิธีที่เราจะพบได้ทั่วไปในการขอรับสิทธิบัตรการประดิษฐ์ หรืออนุสิทธิบัตรก็ดังเช่น งานวิจัยและพัฒนาที่ได้ผลลัพธ์ออกมาในรูปแบบของผลิตภัณฑ์ เครื่องหรืออุปกรณ์ งานวิจัยและพัฒนาที่มีลักษณะเป็นกระบวนการ หรือกรรมวิธีในการทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง งานวิจัยและพัฒนาที่ได้ออกมาเป็นสูตรหรือส่วนผสม หรืองานวิจัยและพัฒนาในเชิงระบบ ซึ่งมีการทำงานของหลายอุปกรณ์ร่วมกันก็ได้ครับ อย่างเช่นกระบวนการทำงานของซอฟต์แวร์บนอุปกรณ์ต่างๆ เป็นต้น โดยส่วนสำคัญที่แตกต่างกันระหว่างสิทธิบัตรการประดิษฐ์และอนุสิทธิบัตร คืออนุสิทธิบัตรจะมีอายุการคุ้มครองสูงสุด สิบ ปี โดยจะพิจารณาว่าการประดิษฐ์ที่ยื่นมีความใหม่หรือไม่ เมื่อเทียบกับการประดิษฐ์อื่นทั่วโลก และมีความสามารถในการประยุกต์ใช้ในทางอุตสาหกรรมหรือไม่ แต่สำหรับสิทธิบัตรการประดิษฐ์นั้นจะมีอายุการคุ้มครองสูงสุดที่ ยี่สิบ ปีนะครับ โดยนอกจากจะพิจารณาเรื่องความใหม่แล้ว ยังพิจารณาในเรื่องของขั้นการประดิษฐ์ที่สูงขึ้น หรือ inventive step ด้วย ซึ่งการประดิษฐ์ที่จะยื่นสิทธิบัตรการประดิษฐ์ได้ จะต้องใหม่เมื่อเทียบกับการประดิษฐ์ที่มีมาก่อนหน้า และจะต้องมีผลลัพธ์จากการประดิษฐ์ที่ดีขึ้นอย่างมากด้วย เมื่อเทียบกับการประดิษฐ์ที่มีมาก่อนหน้านะครับ โดยทั้งสิทธิบัตรการประดิษฐ์และอนุสิทธิบัตร เมื่อหมดอายุแล้วการประดิษฐ์ดังกล่าวจะตกเป็นของสาธารณชนเช่นกันครับ อย่างไรก็ตามการขอรับความคุ้มครองการประดิษฐ์เป็นสิทธิบัตรการประดิษฐ์หรืออนุสิทธิบัตรจะต้องทำการจัดเตรียมคำขอ ซึ่งต้องบรรยายถึงรายละเอียดการประดิษฐ์พร้อมทั้งเขียนข้อถือสิทธิ์ โดยการดำเนินการดังกล่าวนักวิจัยควรจะปรึกษากับผู้เชี่ยวชาญของหน่วยงานของท่าน เพื่อให้สามารถดำเนินการได้ถูกต้อง และได้รับการคุ้มครองผลงานที่เหมาะสม และครอบคลุมที่สุดครับ ทรัพย์สินทางปัญญาอีกประเภทหนึ่งนะครับที่สำคัญสำหรับงานวิจัยก็คือความลับทางการค้านะครับ ในกรณีที่งานวิจัยและพัฒนานั้น เป็นงานที่ไม่ควรมีการเปิดเผย หรือเผยแพร่รายละเอียดในการวิจัยและพัฒนา ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกระบวนการ วิธีการ สูตร หรือชุดข้อมูลสำคัญ โดยสิ่งที่กล่าวมาเป็นสิ่งสำคัญ และอาจส่งผลกระทบ และสามารถเอาไปใช้ประโยชน์ในเชิงพาณิชย์ได้ นักวิจัยและมหาวิทยาลัยควรวางแนวทางในการจัดเก็บข้อมูลดังกล่าว เป็นความลับทางการค้านะครับ โดยควรมีมาตรการในการเก็บรักษาความลับทางการค้าทั้งในรูปแบบเชิงกายภาพ โดยมีการจัดเก็บที่เหมาะสม รวมทั้งในเชิงดิจิทัลด้วย ซึ่งควรมีความปลอดภัยในการเก็บข้อมูลสูง รวมทั้งควรมีสัญญาร่วมกับผู้ที่เกี่ยวข้องในการรักษาความลับทางการค้าที่รัดกุมด้วยครับ โดยความลับทางการค้าไม่จำเป็นต้องจดทะเบียนใดๆกับกรมทรัพย์สินทางปัญญา แต่เจ้าของผลงานควรเก็บข้อมูลดังกล่าวไว้ เป็นความลับด้วยมาตรการที่ถูกต้องและเหมาะสม เพื่อให้สามารถบังคับใช้สิทธิ์ตามกฎหมายความลับทางการค้าได้ ในกรณีที่เกิดข้อพิพาทขึ้นด้วยครับ เราจะเห็นได้ว่าทรัพย์สินทางปัญญานั้นสำคัญต่อการให้การคุ้มครองรูปแบบของไอเดีย ความคิด รวมทั้งงานวิจัยและพัฒนาในหลากหลายลักษณะ เพื่อให้เจ้าของผลงาน สามารถนำผลงานนั้นไปใช้ประโยชน์ในเชิงพาณิชย์ หรือแม้จะใช้ประโยชน์ในเชิงสาธารณประโยชน์ได้อย่างเต็มที่นะครับ และหากมองไปในเชิงธุรกิจด้วยแล้ว ก็จะเห็นว่าการขอรับความคุ้มครองตามกฎหมายทรัพย์สินทางปัญญานั้น เป็นเรื่องสำคัญอย่างมาก ที่จะทำให้ธุรกิจต่างๆ สามารถไปต่อได้ และได้เปรียบในเชิงการแข่งขัน โดยไม่ต้องเผชิญกับคู่แข่งที่มีอะไรอะไรเหมือนกันด้วย และสำหรับนักวิจัยแล้ว ผลลัพธ์ของงานวิจัยและงานพัฒนานั้น ซึ่งมักจะอยู่ในรูปแบบของการประดิษฐ์ ซึ่งทรัพย์สินทางปัญญาอย่างสิทธิบัตร อนุสิทธิบัตร รวมไปถึงความลับทางการค้านั้นมีส่วนสำคัญอย่างมาก ในการคุ้มครองผลลัพธ์ของงานวิจัยสำหรับนักวิจัยในสายงานสร้างสรรค์ก็จะเป็นอย่างมากที่จะต้องรู้และเข้าใจในเรื่องของลิขสิทธิ์หรือสิทธิบัตรออกแบบ เพื่อให้สามารถปกป้องและใช้ประโยชน์งานที่ตนเป็นเจ้าของ และเป็นผู้สร้างสรรค์ขึ้นมาได้อย่างเต็มที่นะครับ จากที่ได้กล่าวถึงความสำคัญของ intellectual property หรือว่าทรัพย์สินทางปัญญาไปแล้วนะครับ ต่อไปผมจะพูดถึงกระบวนการในการบริหารจัดการทรัพย์สินทางปัญญาของมหาวิทยาลัย หรือการจัดทำ IP Management โปรดติดตามในคลิปถัดไปนะครับ